นะในบ้านอะมาแม่กับพี่แม็กแล้วแปลว่าเอ้ยแปลว่าตอนนี้แม่ขึ้นบ้านแล้วเนี่ยแม็กอยู่ในห้องหรือว่าแม่กำลังนั่งขายของอยู่
เขาได้เจอฉัน วินาทีที่พบกัน อาจจะรู้กันก็สบ
สวยกว่าเดิมเยอะเลยจริงเหรอคะ
เขาอาจจะ
หน้าหนู ไม่เคยผ่านมือหมอมาก่อนเลย หน้าเดิมๆเลยสวยเหรอทุกคนหนูว่าหนูเหมือนเดิมนะ สวยแล้ว
หันหลังเดิน
<laughs> พี่แม็กเข้ามาดูเหรอสวัสดีครับพี่แม็กครับ
ถ้าฉันอยู่
พี่แม็กตอบเมนน้องหน่อยครับ
ให้นานกว่าที่เคยมา
ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลง วันนี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น หนูเพิ่งรู้ว่าบ้านเกิดพี่แป๊กอยู่สุราษฎร์ใช่แป๊กเป็นคนสุราษฎร์ค่ะเป็นคนสุราษฎร์ตั้งแต่กำเนิดคนสุราษฎร์แบบสุราษฎร์แท้ๆ อ้าว ตาสวยเนาะ ต้องใส่คอนแทคเลนส์ แอกตาแบบนี้แบบแอกตาแบบนี้ตั้งแต่เกิดมา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ นะแม่กับพี่หนูยังอยู่ไหม หนูแลแป๊บ ให้นั้นแม่ยังอยู่เลยแม่จ๋าพี่แม็กก็ยังอยู่ทำไมพี่แม็กไม่ตอบน้องล่ะ พรุ่งนี้พี่สมัยได้ไปเรียนไหมงับไปงับ ไปงับเพราะว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมที่มองับ อยู่กับใครคะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วค่ะ ลงกี่โมงลงประมาณเดี๋ยวหนูดูก่อนตอนนี้อะไร ได้49 นาทีแล้วอีกประมาณ20 นาทีค่ะ มันจะเป็นไปได้ไหม เรียนอยู่มอที่ไหนคะเรียนอยู่รัตนบัณฑิตที่กรุงเทพครับ แถวลาดพร้าว สมัยเหงาแน่เลยคิดว่าเหงาไหมล่ะ <laughs> ทุกคนคิดว่าหนูเหงาไหมล่ะ ไอ้ตาดอกกุหลาบขอบคุณครับ จะ2 ดาวแล้วนะจริงๆอ่ะ ใครนี่ ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลง วันนี้ ไหนบอกมา19:40ใช่น้องมา2 ทุ่มวันนี้น้องมาเลท วันนี้น้องมาเลทไป20 นาทีไงน้องเพิ่งขึ้น ห้อง24อ่านชื่อน้องหน่อยคนอะไรน่ารักจัง น่ารักน่ารักไหมคะ
มีตัวยาพยูริฟายโซเดียมไฮยาลูโรเนตอ่านฉลากก่อนใช้